Let's go back to that little place where we used to.
สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Krittika's Diary นะคะ อี พี สิบห้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคขั้นตอนของความสำเร็จจาก NLP นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้ว่า NLP คืออะไร NLP คือการโปรแกรมสมองโดยหลักๆนะคะ คือการป้อนข้อมูลที่ดีในเชิงบวกให้กับสมองของคนเรา ค่ะ และในวันนี้นะคะ พี่อ้อจะขอนำเสนอเทคนิคและขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของความสำเร็จจากห้องเรียน NLP จากประสบการณ์ของตัวเองมาแบ่งปันเพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง อันดับแรกเลยนะคะ ทำใจให้สบายๆ เราควรจะยืนขึ้นนะคะ ห่างจากกำแพงประมาณสัก สามถึงห้า เมตร ขึ้นอยู่กับเนื้อที่ของในห้องนั้นๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ห้า เมตรได้ยิ่งดี แต่ถ้าพื้นที่ในบ้านไม่เพียงพอสัก สาม เมตรก็ได้นะคะ เราเนี่ยยืนมองไปที่กำแพงนะคะ จากนั้นหลับตาลง เราหลับตาลงเนี่ยนะคะ พยายามหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ สามครั้ง แล้วหลับตาลง ในการหลับตาลงเนี่ยนะคะ ให้เรานึกถึงภาพที่เราต้องการ ในแต่ละเทคนิคในแต่ละขั้นตอน ขอแนะนำว่าเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ เราจะทำเพียงแค่ครั้งละเรื่อง เมื่อเรานึกถึงสิ่งที่เราอยากได้ ให้โฟกัสไปที่กำแพง ให้เราโฟกัสไปที่กำแพง เพราะเปรียบเสมือนกำแพงคืออนาคตของเรานะคะ เมื่อเรามองไปที่กำแพงปุ๊บ เรามีเป้าหมายแล้วว่าเราอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือธุรกิจ ถ้าเป็นบ้านนะคะ พี่อยากให้ใส่รายละเอียดให้มากที่สุด เช่น บ้านกี่ชั้น เนื้อที่เท่าไหร่ หลังคาสีอะไร ข้างนอกมีสวนไหม มีสนามเด็กเล่น มีสระว่ายน้ำ ภายในบ้านตกแต่งอย่างสวยหรู มีผ้าม่าน มีห้องน้ำกี่ห้อง มีห้องห้องนอนกี่ห้อง มีห้องทานข้าว มีห้องรับแขก มีห้อง ทุกอย่างคุณสามารถกำหนดยิ่งมากดีเทลยิ่งดีนะคะ ส่วนเรื่องรถ คุณกำหนดไปเลยสีอะไร รุ่นไหน พวงมาลัยเป็นยังไง option ที่ให้มีอะไรบ้าง คุณชอบขนาดไหน สีอะไร ราคาเท่าไหร่ คุณใส่รายละเอียดไปให้มากที่สุด ถ้ามองไปที่ธุรกิจ คุณก็นึกเลยค่ะ คุณอยากสร้างธุรกิจอะไร ที่ทำให้เป็นชื่อนำของประเทศ แล้วมีลูกน้องให้น้อยที่สุดยังไง บริหารยังไงไม่ต้องใช้เวลากับตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายเป็นอิสระทางการงานและการเงินนะคะ คุณสร้างเลยสร้างภาพได้หมดเลยนะคะ ทุกเรื่องคุณสามารถทำได้ ใส่รายละเอียดลงไปให้มากที่สุด อันนี้คือ step ขั้นที่สองนะคะ ในขณะเดียวกัน เมื่อคุณเห็นภาพแล้ว ก้าวแรกที่คุณก้าวเนี่ย ให้คุณนึกถึงความสำเร็จ และความสุขที่คุณมีมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าความสุขนั้น ความสำเร็จนั้นจะเกิดในวัยเด็ก จะเกิดในเดือนในปีที่แล้ว หรือในจะเกิดแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่มันเป็นอารมณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขที่สุดสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกับลูก ไม่ว่าจะเป็นกับสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันทำให้คุณหัวเราะและมีความสุขได้อย่างมากที่สุด อันนั้นสำคัญนะคะ คุณหยิบยกอารมณ์อันนั้นล่ะค่ะ มาใส่ณตอนนี้ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับเหมือนวันนั้นเลย แต่มูลค่ามันอาจจะมากกว่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เราใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้อารมณ์บวก เอามาจูนติดกับสิ่งที่เราต้องการใน step ที่สอง คุณพยายามยกมือขึ้นนะคะ ให้อยู่ระดับหน้าอกแล้วกวักเข้าตัว กวักทั้งสองมือเลยนะคะ กวักช้าๆ แล้วก็นึกไปทีละภาพที่คุณเห็นที่กำแพงนะคะ หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ แต่ต้องจินตนาการด้วยสมองเป็นภาพนะคะ จากนั้นคุณสปิน สปินไปแล้วก็พูดไป พูดให้เร็วที่สุด พูดให้เยอะที่สุด พูดให้มีความเป็นบวกมากที่สุด แล้วคุณก็รู้สึกจนพลังงานในตัวของคุณเนี่ยเป็นแรงสั่นสะเทือนจากเซลล์ทุกๆอนูในร่างกาย ให้รู้สึกเลยว่ามันสั่นสะเทือนจนคุณต้องสปินแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น จนคุณเองเนี่ยสามารถที่จะตะโกนแล้วก็รู้สึก feel ไปกับมัน อินไปกับมันในขณะนั้น พอถึงก้าวที่สองเสร็จใช่ไหมคะ คุณเริ่มสปินแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว คุณนึกเลยค่ะว่าจุดสุดขีดของมันนะคะ เวลาที่เราสปินเข้าตัวเยอะๆอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าใช่แล้ว เราจะไปเป็นคนคนนั้น เราจะกระโดดไปพื้นที่ตรงนั้น แล้วไปเป็นคนคนนั้น ไปนั่งในรถคันนั้น ไปอยู่ในบ้านหลังนั้น ไปอยู่ในธุรกิจนั้นๆ หรือไปทำฉันได้แล้ว ฉันได้มันจริงๆ ฉันได้ ฉันสุดยอด ฉันยอดเยี่ยมมาก ฉันได้มัน ฉันได้จริงๆ ฉันสุดยอด ฉันยอดเยี่ยม แล้วสปินให้สุดเลยนะคะ แล้วกอดตัวเอง ตอนที่เรากอดตัวเองเนี่ย ถ้าเรามีคนข้างๆเรากอดด้วยเลย แต่เผอิญมันอาจจะไม่มี เพราะว่ามันเป็นการทำอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ใช่ที่คลาส เพราะฉะนั้นเราอาจจะกอดตัวเราเอง กอด อารมณ์เนี้ยนะคะ พี่เคยเจอที่ห้องเรียนเนี่ย พี่ร้องไห้เลย แล้วก็มีนักเรียนเป็นร้อยๆคนที่ร้องไห้ เพราะเรารู้สึกว่าเราได้มันจริงๆ แล้วเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะคะ ความรู้สึกเนี้ยมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกเราแล้วค่ะ เอาละค่ะ ถึงตอนนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะเอ็กไซต์กันมากๆเลยนะคะ ว่าจะทำได้ไหมเนาะ พี่อ้อบอกเลยนะคะว่าไม่ยาก ลองทำดูค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หลับตา ขั้นตอนที่สอง เดินก้าวแรกนะคะ นึกภาพที่เราต้องการ ขั้นตอนที่สาม ร่างกายเกิดแรงสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนและนึกถึงภาพที่เราได้แล้ว พอเราได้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 รู้สึกเห็นภาพชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น สเต็ปสุดท้ายนะคะ กระโดดเข้าไปอยู่ในที่นั้นนะคะ อันนี้สรุปให้ฟัง กระโดดเข้าไปอยู่ตรงนั้น เหมือนเราเป็นคนคนนั้น เหมือนเราเป็นวินาทีนั้น เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว อันนี้สำคัญมากโมเมนต์นี้นะคะ เพื่อนๆห้ามลืมนะคะ จากนั้นเรากอดตัวเอง เราพูดเลย เรายอดเยี่ยม เราสุดยอด เรายอดเยี่ยม เราสุดยอด เย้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  พูดไปเลยค่ะ ยิ่งที่อยู่บ้านคนเดียวได้ยิ่งดีนะคะ ทำให้สุดโต่งเลยค่ะ แล้วทำทุกวัน พี่อ้อบอกเลย การันตีเลยล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่อ้อได้ล้านสองสาขา ก็เพราะว่านี่แหละค่ะ การสปินจากกฎจักรวาลนี่แหละค่ะนะคะ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้ หวังว่าคงเป็นสาระดีๆให้กับเพื่อนๆได้นะคะ แต่ก่อนจะจากกันในวันนี้พี่อ้อมีบทความดีๆ หลังจากที่เราทำสปินไปเมื่อกี้นี้สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้อย่างง่ายๆเนี่ยนะคะ เรา พยายามทำใจให้สงบก่อนนิดหนึ่ง หลังจากที่เราเนี่ยเหนื่อยมากเหนื่อยพอสมควรนะคะ ในขณะที่ทำเทคนิคเนี้ยเพราะว่าตัวเองเคยทำเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เราพยายามนั่งพักสักห้านาทีสิบนาที หลังจากนั้นน่ะนะคะ พี่อ้อแนะนำค่ะ พี่แนะนำให้ทุกคนนะคะ นั่งลงผ่อนคลายก่อนสักสามนาทีถึงห้านาที เพราะว่าการทำเทคนิคที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยและใช้พลังงานเยอะมาก ในขณะที่เราลงนั่งลงเนี่ยนะคะ เราหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ สักสามนาที พี่อ้อมมีบทความดีๆ ปิดท้ายนะคะ การสร้างคำพูด เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความสุข คำพูดนี้สามารถทำได้ทุกวันก่อนนอนหรือตอนตื่นเช้านะคะ พูดกับตัวเอง เหมือนเรากำลังพูดกับคนรัก แต่เราพูดด้วยตัวเราเองนะคะ เหมือนเรากำลังตกหลุมรัก แต่การตกหลุมรักในครั้งนี้คือเราตกหลุมรักจักรวาล ในขณะที่เราพูดเนี่ย เราต้องรู้สึกดีมากๆนะคะ เข้าไปอยู่จนถึงซึมเข้าไปอยู่ในเซลล์ของร่างกายเลยก็ว่าได้นะคะ ให้รู้สึกเลยว่าเรารู้สึกดีๆ ไม่ใช่พูดแบบห้วนๆ พูดแบบลอยๆนะคะ พูดแบบใส่อารมณ์ พูดแบบอ่อนโยน พูดแบบรักเขา ตกหลุมรักเขานะคะ อารมณ์แบบนั้นเลย ข้อแรกนะคะ พูดว่า จักรวาลรู้ดีว่าฉันเป็นที่รักตลอดมา พูดแบบนี้สักสามครั้ง แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆนะคะ และก็พูดประโยคต่อไปว่า จักรวาลสร้างชีวิตใหม่ให้กับฉัน พูดไปสามรอบเช่นกัน แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ หนึ่งครั้ง และพูดประโยคต่อไป จักรวาลบอกว่าฉันสมบูรณ์แบบเสมอ พูดไปสามครั้ง และหายใจเข้า หายใจออกช้าๆ อีกหนึ่งรอบ และพูดประโยคต่อไป จักรวาลบอกว่าฉันคู่ควร ฉันยอดเยี่ยมที่สุด พูดไปสามครั้งนะคะ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกเช่นกัน และประโยคสุดท้าย พูดว่า จักรวาลให้อภัย ฉันให้อภัย ฉันขอบคุณ และขอบคุณ จากนั้น หายใจเข้า หายใจออก ช้าๆ แล้วหลับตาให้นิ่งอีกสัก สองสาม นาทีนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆคงจะสนุกหรือไม่ก็คงจะเหนื่อยกันพอสมควรถ้าได้ฝึกนะคะ ลองฝึกดูค่ะ เป็นขั้นตอนและเทคนิคง่ายๆของ NLP และยังมีอีกหลายๆขั้นตอนเอาไว้พี่อ้อมานำเสนอนะคะ มี Falling in Love ด้วยนะคะ เป็นของฝากให้กับทุกๆคน และสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเทคนิคที่พี่อ้อให้นะคะ ลองฝึกทำดู ในการฝึกแต่ละครั้งตั้งใจ ใจจดจ่อ แล้วมุ่งมั่นเห็นภาพนั้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองดูนะคะ แล้วก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆเรียนรู้กัน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ดึกมากและที่โปแลนด์ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขและก็สำเร็จในเทคนิคนี้นะคะ ลองทำกันดู เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทำได้และได้ทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกดแชร์กดไลค์และติดตามพี่อ้อในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Let's go back to that little place where we used to go in the summer day.